กันค่ะทางด้านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะด้านการของโรคติดเชื้อทางเดินหายใจค่ะเด็กแล้วก็มีการแนะนำนะคะดูแลเด็กในช่วงก่อน6 ขวบนะคะให้ห่างไกลจากโรคติดเชื้อทางเดินหายใจของเด็กด้วยค่ะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะแนะนำการดูแลเด็กในช่วงก่อนวัย 6 ปีค่ะเนื่องจากเป็นช่วงวัยที่สำคัญเป็นช่วงที่เด็กเริ่มมีการพัฒนาหลายด้านขณะเดียวกันในช่วงนี้นะคะก็เป็นฤดูฝนทำให้เด็กๆมีภาวะเจ็บป่วยของระบบทางเดินหายใจซึ่งให้ความสำคัญกับเด็กเป็นพิเศษโดยในช่วงนี้ค่ะเป็นฤดูฝนทำให้เด็กๆมีภาวะเจ็บป่วยของระบบทางเดินหายใจส่วนบนนั่นก็คือจมูกคอหอยนะคะแล้วก็รวมไปถึงส่วนล่างหลอดลมปอดสาเหตุส่วนใหญ่ค่ะเกิดจากเชื้อไวรัสที่สำคัญนะคะกำลังระบาดในขณะนี้ก็คือโรค RSV ค่ะหรือว่าโรคติดเชื้อทางเดินหายใจของเด็กปีนี้นะคะพบการระบาดตั้งแต่ในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนส่งผลนะคะให้พบผู้ป่วยจำนวนมากหากพัฒนาการของเด็กในวัยนี้ค่ะมีการติดเชื้อทางเดินหายใจของเด็กจะสร้างปัญหาในการเจริญวัยในช่วง 4-6 ปีที่มีความสำคัญในการส่งเสริมการพัฒนาเด็กในวัยนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะยังเป็นวัยที่เด็กเริ่มออกจากครอบครัวไปสู่โรงเรียนซึ่งอาจมีการรับเชื้อนี้ได้คุณพ่อคุณแม่ค่ะหรือว่าบุคคลที่ใกล้ชิดในครอบครัวนะคะจึงมีความจำเป็นที่จะต้องทราบในการเฝ้าระวังเพื่อให้เด็กๆปลอดภัยจากโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจไม่สร้างความเสี่ยงที่อาจจะส่งต่อสุขภาพของเด็กๆได้ค่ะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ
ปีก่อนเรารู้จักโควิดมานะคะแต่ว่าก็คือตอนนี้เจ้าถิ่นก็จะกลับมาแล้ว ก็จะเป็นโรค RSV ที่มีการระบาดในช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงพฤศจิกายนของทุกปีค่ะทารกที่คลอดก่อนกำหนดนะคะหรือว่ามีโรคประจำตัว เช่นโรคปอดเรื้อรังโรคหัวใจ หรือกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง พวกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเป็นแล้วรุนแรงกว่าเด็กทั่วไป โดยทั่วไปเด็กแรกเริ่มเนี่ยก็จะมีอาการทางหวัด เช่นไข้ไอน้ำมูกนะคะ 80% เลยจะไม่รุนแรงนะคะ เพียงแค่ 20-30% เท่านั้นที่จะมีโอกาสที่เชื้อลุกลามลงสู่ระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง ซึ่งจะทำให้เกิดโรคหลอดลมฝอยอักเสบหรือโรคปอดอักเสบนะคะค่ะก็ฝากถึงผู้ปกครองนะคะ ช่วงนี้ก็ให้ดูแลนะคะ แยกถ้าเกิดลูกหลานป่วยก็แยกไว้ที่บ้านไม่พาไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็สำหรับการเจ็บป่วยในครอบครัวก็ต้อง แยกจากพี่น้องคนอื่นๆด้วยนะคะ ดูแลรักษาตามอาการได้เบื้องต้น สังเกตอาการสำคัญที่จะพามาโรงพยาบาลเช่นอาการหอบเหนื่อย หายใจหวีดนะคะ หรือว่า